คุณกำลังฟังรายการรักดวงตากับทาร์เก็ต
ต้อกระจกเป็นโรคที่เป็นไปตามวัย ซึ่งเมื่ออายุมากขึ้น เลนส์แก้วตาที่เคยใส จะเกิดการแข็งตัวและขุ่นลงเรื่อยๆ ความขุ่นจะค่อยๆขยายตัวเข้าไปบังแสงที่ผ่านไปยังจอประสาทตา ทำให้ผู้ป่วยเห็นภาพมัวลงไม่ชัดเจน ซึ่งไม่สามารถแก้ไขด้วยแว่นตาหรือคอนแทคเลนส์ การเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดกับทุกคนโดยเริ่มตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ในกรณีของคุณณัฐพงศ์กลับเป็นโรคนี้ทั้งๆที่อายุเพียง สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์หรือกลุ่มเสี่ยง
ต้อกระจกเนี่ยเป็นแสดงเป็นเป็นสภาวะเนี่ยที่แสดงถึงความเสื่อมของร่างกายครับเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มขุ่นฝ้าไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งอย่างคุณคุณณัฐพงษ์เนี่ยเราจะพิจารณาทางร่างกายนี่จะเห็นว่าคนไข้เนี่ยจะมีผมงอกเต็มเลยนะครับนะทั้งที่อายุประมาณสี่สิบกว่านี่ก็บ่งบอกถึงสภาพทางร่างกายของคุณณัฐพงษ์ด้วยนะครับว่าความแข็งแรงของร่างกายอาจจะด้อยลงไปนิดหนึ่งนะครับก็ทำให้เกิดมีต้อกระจกเร็วขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นปัจจัยมาจากกรรมพันธุ์ด้วยนะครับผู้ป่วยบางท่านเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์ก็อาจจะเกิดต้อกระจกตั้งแต่อายุอย่างเยาว์วัยและเป็นทั้งครอบครัว
นอกจากนี้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังอย่างเบาหวาน โรคต่อมไร้ท่อบางอย่าง ก็เสี่ยงต่อการเกิดต้อกระจกได้ง่ายกว่าคนปกติถึงเกือบสิบเท่า ส่วนผู้ที่ประสบอุบัติเหตุทางสายตา ผู้ที่ใช้ยาหยอดบางประเภทที่เป็นยาแก้อักเสบ ซึ่งมีส่วนผสมของสเตียรอยด์เป็นประจำ ก็จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกได้เช่นกัน
มันก็ไม่เจ็บปวดนะฮะมันความเจ็บมันแทบไม่มี แต่ว่าการใช้สายตากับการประกอบภารกิจประจำวัน คือผมจบวิศวะ ผมต้องเขียนแบบต้องอะไรพวกนี้ฮะ เพราะว่าเราพอเรามองเส้นเนี่ย คือแบบนี้มันต้องละเอียดนะฮะ พอมองเส้นเล็กๆเนี่ยมันมันจะซ้อนกันมันเป็นเส้นเล็กๆซ้อนกันเนี่ยเราเขียนไม่ได้เลย เราให้ความละเอียดของงานไม่ได้ มันก็เขียนไม่ได้เลย ทำงานไม่ได้เลยฮะตัวนั้น
ไม่ใช่แค่อาการตาพร่ามัว แต่ต้อกระจกยังทำให้เกิดอาการตาแพ้แสงในบริเวณที่มีแสงสว่างจ้า ทำให้เห็นดวงไฟตอนกลางคืนแตกเป็นแฉกๆ และอาจทำให้เห็นเป็นภาพซ้อนเหมือนมีวัตถุมากกว่าหนึ่งอัน ทั้งที่มองด้วยตาข้างเดียว ซึ่งอาการตามัวนี้จะค่อยๆมัวมากขึ้น จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่ง แว่นตาก็ช่วยไม่ได้ จนในที่สุด ดวงตาก็จะมืดบอดลง